ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดพะโคะนะครับสมเด็จเจ้าพะโคะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ตำบลชุมพล อำเภอ สทิงพระจังหวัดสงขลา ก็มาถึงจะมีของฝากกันเยอะนะครับบริเวณนี้นะครับสำหรับคนที่มา สักการะที่วัดนะครับก็จะมีของฝากที่นี่อย่าลืมครับมาอุดหนุนกันด้วย ครับเป็นวงเวียนนะฮะวงเวียน ลักษณะตรงกลางเป็นดอกบัว โอ้ข้างล่างนะจะเป็นสระ น้ำพุนะครับพุ่งขึ้นมาข้างบน อย่าลืมครับมาท่องเที่ยวให้ได้นะครับมาเยี่ยมวัดพะโคะ ครับตอนนี้ก็มีทางขึ้นแล้วนะครับ ทางขึ้นของวัดพะโคะ นี่นะครับก็ทางขึ้นของวัดพะโคะนะครับ แต่ว่าที่ดังๆก็จะมีอีกวัดหนึ่งนะครับก็ไปทางนี้นะฮะ สักการะแม่ เจ้าอยู่หัวนะครับ สักการะเจ้าแม่อยู่หัวนี่ครับลักษณะแบบนี้นะครับประมาณสัก3 กิโล 2.3 กิโลนะครับ วัดท่าคารุ ตำบลคลองรี นี่นะครับไปทางนี้นะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปวัดพะโคะเลยนะครับเป็นไงบ้าง สำหรับคนที่พารถมานะครับเวียนทางนี้เลยไปขึ้นไปอ้อมด้านหลังของวัด สำหรับคนที่มาจอดบริเวณนี้ข้างหน้าที่ ของฝากนะครับบริเวณด้านนี้นะครับต้อง เดินขึ้นฝั่งนี้ก็ได้นะครับ พญานาคครับซ้ายขวา ก็มีกระดิ่งไว้ด้วยนะเวลาสั่น ทุกอันจะมีไม้ตีนะจะมีไม้ตีทุกอันเลยโหดังกังวานมาก ลองมาตีดูนะครับ ทางขึ้นจะไม่ชันนะครับพอดีพอดีเลยนะครับ สำหรับคนที่มีกำลังในการเดินนะสำหรับคนอายุมากก็ เอารถขึ้นไปนะอ้อมด้านหลังของวัดได้เลย
我拎你拎上嚟，你拎上嚟。
ก็ที่นี่ร่มรื่นมากนะครับ อันนี้แผนที่นะเวลาเดิน ยินดีต้อนรับนะครับ คณะศิษย์นุยา ทุกคนนะครับ สวยงามจริงนะ